ไม้แอดจัสเหรอวะ
ผมว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากแผนกสถาปัตยกรรมนะคะ วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เล่นเกมคอนเทนต์ลองทายดูซิค่ะ ก็คือแบบว่าให้เราดูรูปนะคะ ให้เราเพื่อนๆดูรูปแล้วก็แย่งกันตอบคำถามค่ะ ใครจะเป็นคนชนะไปในเกมนี้ไปดูกัน อะไร เจอกันอีกแล้วฮะแน่ตัวเอง มาค่ะ เราจะมาเริ่มที่รูปแรกกันเลย ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือสถานที่นี้นะคะ ตั้งอยู่ส่วนไหนของโลกค่ะ
โอ้ โอ้ ประเทศอิตาลี
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
เฮ้ย
สถานที่นี้ชื่อว่าอะไร
โคลอสเซียม
ยืนยันคำตอบปะ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิด
โอ้
อะไรวะ มีใครตอบได้ปะมีใครตอบได้ปะ
กรุงโรม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย
เยี่ยมเก่งเหมือนกันนะไปนะคะ ไปต่อกันข้อที่สอง
ติดอยู่ที่ปาก
รูปนะคะ ที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นวัดร่องขุนนะ เป็นวัดร่องขุนนะคะ ใครเป็นคนออกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เฉลิมชัย
ยกมือยัง
เอ้ย
เอ้ยหนึ่ง
อาจารย์เฉลิมชัย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ไปต่อข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ อุปกรณ์ในรูปนะคะ เรียกว่าอะไรค่ะ
เกล
ตอบที่ตอบ
ไม้บรรทัดมาตราส่วนใช่ไหมครับ
สเกลวัดมาตราส่วน
ไม้อะไรของโน้ตอ่ะ ยกมือ
ไม้แอดจัสเหรอวะ
ผมว่า ไม่ใช่ ตอบที่ผิด
ไม้สเกลมาตราส่วน
ไอ้มึงจับเป็นเหยี่ยวด้วย
ไม้บรรทัดสเกลมาตราส่วน
อ่ะให้ก็ได้ให้ก็ได้มาที่ถูกต้องนะคะ
เอ้
เย้
ย
จริงๆอ่ะพูดแค่ว่าไม้สเกลก็จบแหละ
โอ้โห
คิดมากกันทำไมก็ไม่รู้นะ โอเค ต่อไปนะคะรูปที่สี่นะคะ
เดี๋ยวทุกคนขออนุญาตนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยขออนุญาตตัดคำถามบางช่วงออกนะคะ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ให้มันกระชับขึ้นนะคะ ก็ขออภัยมาณตรงนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ ไปดูคลิปกันต่อเลยไป
บุคคลในภาพนี้สอนวิชาอะไร สอนวิชาอะไร ตอบไม่ครบ
ผมครับ
มิว
ออกแบบสารครับผม กับ ตัดโมเดล
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ
เอ้ ย
เก่งมาก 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 เด็กถาปัดเทคนิคคือเก่งที่สุด
ยอดครับ
สนับสนุนเข้ากันเยอะๆนะคะน้องๆต่อไปนะคะ
ครับผม
บุคคลในรูปชื่อว่าอะไรและสอนวิชาอะไร
อาจารย์วรินทร์บัวรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์ซีน สอนวิชาเขียนแบบก่อสร้างครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ต่อไปบุคคลสุดท้าย ใครตอบข้อนี้ได้ชนะไปเลยเอาไปเลยล้านคะแนน เราตัดสินคนนี้คือคนติดบั๊ก <laughs> คนในโลกข้างต้นนะคะ ก็คือชื่อจริงชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ทำงานที่ไหน
โอ้ยากมากครับ
ตอบเอาไปเลย100 ล้านคะแนน
ผมครับ
อ่า
มิว
ชื่อว่า นาย EitIsarapong แสงระยิบ อายุ34 ปี ทำงานเป็นครู อาชีพครูครับผม
ไม่ใช่แต่
เป็นคำตอบที่ แสงระยิบเหรอ
ไม่ใช่
เป็นคำตอบที่ ผิด
เออ
โน้ต
ครูคนนี้ชื่อนายอิสรพงษ์แสงระยับ
อ่า
ทำงานอยู่ทำงานอาชีพเป็นครู
อยู่ที่ไหน
ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีครับอายุ34 34ครับ34 34
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
มึงพูดนะ
พูดแบบ
ทุกคนคะ คลิปยังไม่จบค่ะ มีอีกคำถามหนึ่ง
เฮ้ย
ตกใจกันนะเด้
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ตกใจเหมือนกันคำถามนี้นะคะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะ เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาวันที่เท่าไหร่ค่ะ
เฮ้ย
เปิดรับสมัครตั้งแต่ 14 กุมภาถึง 14 มีนา 2567
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะ แล้วก็ขอฝากสถาปัตยกรรมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ น้องๆก็มาเข้ากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย